คติประจำใจแบบเจ๋งๆ ไม่ฆ่าน้อง ไม่ฟ้องนาย ไม่ขายเพื่อน ท่านเป็นคนฝั่งธนโดยกำเนิด สำเร็จการศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต สาขาเคมี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และวิศวกรรมศาสตรมหาบัณฑิต สาขานิวเคลียร์เทคโนโลยี จากมหาวิทยาลัยเดียวกัน ท่านเริ่มต้นชีวิตครูสอนเคมีที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นก็สอบบรรจุครู แม้สอบได้ทุกครั้งแต่ก็สละสิทธิ์ เพราะต้องไปสอนที่ต่างจังหวัด จนกระทั่งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ท่านเริ่มรับราชการครูที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ครั้งแรกท่านเริ่มสอนวิชาเคมีในระดับชั้น ม ห้า แม้จะมีนักเรียนต้องการทดสอบความรู้ของท่าน ท่านก็ไม่เคยท้อ กลับนำสิ่งเหล่านี้เป็นแรงผลักดันที่ทำให้ต้องขวนขวายความรู้อยู่ตลอดเวลา เพราะท่านมักพูดกับเด็กๆเสมอว่า ครูต้องการให้ลูกศิษย์มีความรู้มากกว่าครู และต้องเป็นคนดีที่จะเป็นกำลังของชาติต่อไป อุดมการณ์ ความรับผิดชอบ และความสามารถในวิชาเคมี ทำให้ท่านได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรพิเศษบ่อยครั้ง จากการสอนที่ละเอียดและเข้าใจง่าย เรื่องเล่าสนุกสนานได้แง่คิด เข้าถึงพูดคุยเป็นกันเองกับทุกคน ไม่แปลกใจเลยว่า หากใครได้เรียนกับท่าน จะหลงรักวิชาเคมีโดยไม่รู้ตัว คุณครูท่านนี้คือ คุณครูเอกอนันต์ สันติรณรงค์